เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพดิฉันนางสาวทัศพร ศีลเทพ รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สามศูนย์สองสอง สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ สี่ ห้อง สาม ค่ะ หัวข้อที่จะนำเสนอนะคะ รายวิชาการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะการคิดสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ หัวข้อที่ หนึ่ง ให้นักศึกษาอธิบายความหมายความสำคัญแนวคิดหลักการและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับทักษะการคิดสำหรับเด็กปฐมวัย ความหมายการคิดเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสมองที่ใช้สัญลักษณ์ หรือภาพแทนสิ่งของเหตุการณ์ โดยมีการจัดระบบความรู้ ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งเป็นประสบการณ์เดิมและประสบการณ์ใหม่ เป็นสิ่งเร้าใหม่ที่เป็นไปได้ทั้งในรูปธรรมและการสลับซับซ้อนค่ะ ความสำคัญนะคะ จอห์น ดิวอี้นะคะ ได้ให้แนวคิดเกี่ยวกับการคิดว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า เพราะการคิดจะช่วยให้เรามองเห็นภาพปัญหาต่างๆในอนาคตซึ่งจะช่วยให้บุคคลได้คิดหาแนวทางการหลีกเลี่ยงการป้องกันได้และการคิดช่วยขยายความหมายของสิ่งต่างๆในโลกได้ เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการคิดคือมีการปฏิบัติการกระทำตามที่เขาคิดแม้ว่ามันจะถูกหรือผิดก็ตามค่ะ แนวคิดหลักการ และทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับทักษะการคิดสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เดวินนะคะ นักทฤษฎีกลุ่มเกสตันนะคะ เชื่อว่าการคิดของคนเกิดจากการมีสิ่งเร้ามักรับรู้ในภาพรวมหรือส่วนรวมมากกว่าส่วนย่อยค่ะ สองนะคะ บลูมนะคะจำแนกการรู้ออกเป็น ห้า ขั้นคือ ความรู้หรือจำ เข้าใจ วิเคราะห์ สังเคราะห์ และประเมินผลค่ะ สามนะคะ ทอเรนนะคะ เสนอแนวคิดเกี่ยวกับองค์ประกอบของความคิดสร้างสรรค์ว่าประกอบด้วยความคล่องแคล่วทางการคิดริเริ่มในการคิดค่ะ สี่นะคะ ออสเวลนะคะ อธิบายว่าการเรียนรู้อย่างมีความหมายจะเกิดขึ้นได้หากการเรียนรู้นั้นสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีมาก่อนค่ะ ห้านะคะ เพียเจค่ะ ก็ได้อธิบายว่าพัฒนาการทางสติปัญญาเป็นผลมาจากการประสานสัมพันธ์กันระหว่างบุคคลกับสิ่งแวดล้อม โดยบุคคลพยายามปรับตัว โดยใช้กระบวนการดูดซึมและปรับตัวให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมทำให้บุคคลอยู่ในภาวะสมดุลสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ หกนะคะ บรูเนอร์ค่ะ ก็ได้กล่าวว่าเด็กเริ่มต้นเรียนรู้จากการกระทำค่ะ จึงจะสามารถจินตนาการได้และจึงจะถึงขั้นคิดและเข้าใจในสิ่งที่เป็นนามธรรมค่ะ เจ็ด นะคะ ลิปแมนและคณะนะคะก็จะเชื่อว่า ความคิดเชิงปรัชญาเป็น ที่ขาดแคลนในปัจจุบันซึ่งจำเป็นต้อง ชุมชนแหล่งการเรียนรู้ปรัชญาเป็นวิธีเป็นวิธีที่จะช่วยเตรียมให้เด็กฝึกฝนใน เรื่องความคิดได้ค่ะ แปดค่ะปรัชญาการสร้างความรู้นะคะก็ได้อธิบายว่าการเรียนรู้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคล หรือบุคคลสร้างความรู้จากการสัมผัสที่พบเห็น เกิดเป็นโครงสร้างทางปัญญาได้ค่ะ และ เก้านะคะการ์เนอร์ค่ะก็ได้เสนอไว้ว่าจะมีอยู่แปดด้านคือ ด้านดนตรีด้านการเคลื่อนไหวด้านการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ ด้านคณิตศาสตร์และด้านคณิตศาสตร์ด้านภาษาด้านการสัมพันธ์กับผู้อื่นด้านการเข้าใจตนเองและด้านเข้าใจธรรมชาติค่ะ หัวข้อที่สองนะคะจงยกตัวอย่างการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสมองประเภทของการคิดทักษะการคิดนะคะสำหรับเด็กปฐมวัย งานวิจัยที่นำมานะคะวิจัยเรื่องทักษะการคิดเชิงเหตุผลของเด็กปฐมวัยที่ได้รับการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เน้นการผสมสีนะคะ วิจัยของ ปริษาบุญ มาศนะคะก็จะเป็นวิจัย จะมีจุดมุ่งหมายเพื่อเปรียบเทียบการคิดเชิงเหตุผลของเด็กปฐมวัยก่อนและหลังการคิดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง กำหนดประชากรและการ สุ่มตัวอย่าง สอง การสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย สาม การเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ และสี่นะคะ การจัดกระทำและวิเคราะห์ข้อมูล การกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากร ประชากรที่ใช้ในงานวิจัยเป็น หญิงและชายอายุ สี่ถึงห้า ปีค่ะ ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ในภาคเรียน สองทับสองห้าหกศูนย์ โรงเรียนอนุบาลสุดารัตน์บางเขน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครค่ะ สังกัดสำนักงานบริหารงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจำนวน หนึ่งร้อย คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ คือกลุ่มตัวอย่างที่ใช้เป็นเด็กชายและหญิงค่ะ อายุ สี่ถึงห้า ปี ที่กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ในภาคเรียน สองทับสองห้าหกศูนย์ นะคะ โรงเรียนอนุบาลสุดารัตน์บางเขนจำนวน ยี่สิบ คน โดยการสุ่มตัวอย่าง และโดยการจับฉลากนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะ มาหนึ่งห้องจำนวน ยี่สิบ คน จากทั้งหมด สี่ ห้องและใช้นักเรียนทั้งหมดในห้องเรียน นั้นจึงมีนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คนเพื่อเป็นกลุ่มตัวอย่างค่ะ การสร้างและการหาคุณค่าของเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ ก็จะมี หนึ่ง แผนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นการผสมสีค่ะ สอง การทดสอบวัดการคิดเชิงเหตุผลค่ะ การสร้างและการหาคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ในงานวิจัยนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ศึกษาเอกสารตำราและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สอง สร้างแผนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นการผสมสีจำนวน สามสิบสอง กิจกรรมค่ะ เชี่ยวชาญก็จะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ สาม ท่านโดยใช้เกณฑ์ สอง ขึ้นไปและปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสม อ่า สี่นะคะ ปรับปรุงแก้ไข อ่า เป็นแผนการจัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นการผสมสีค่ะ ห้านะคะ นำแผนการจัดกิจกรรมไปทดลองกับเด็กจำนวน ยี่สิบ คนที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง หกนะคะ นำแผนการจัดกิจกรรมที่ปรับปรุงแล้วไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างค่ะ การสร้างแบบทดสอบวัดการคิดเชิงเหตุผลดำเนินการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศึกษาเอกสารตำราและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สอง สร้างแบบทดสอบการคิดการคิดเชิงเหตุผล สาม สร้างเครื่องมือ สร้างคู่มือในการดำเนินการทดสอบการคิดเชิงเหตุผลค่ะ สี่ นะคะ นำแบบทดสอบ วัดการคิดเชิงเหตุผลและคู่มือดำเนินการทดสอบเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญค่ะ ห้า นะคะ เป็นการปรับปรุงแบบทดสอบและคู่มือดำเนินการทดสอบ หก นำแบบทดสอบการคิดเชิงเหตุผลที่ปรับปรุงแก้ไขแล้วไปใช้กับเด็ก ยี่สิบ คนที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง เจ็ด นะคะ นำแบบทดสอบที่แก้ไขแล้วมาหาความเชื่อมั่นโดยวิธีของ กรูเตอร์ค่ะ แปด นะคะ นำแบบทดสอบที่หาค่าความเชื่อมั่นแล้วไปใช้ทดสอบจัดการคิดเชิงเหตุผล การคิดรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็จะเป็นการวิจัยในครั้งนี้ก็จะเป็นการวิจัยเชิงทดสอบ ซึ่งดำเนินการทดทดลองแบบกะแบบแผนการวิจัย ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทำการทดสอบการคิดเชิงเหตุผลของเด็กปฐมวัยก่อนการทดสอบค่ะ สอง ทำการดำเนินการทดลองในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์เป็นการผสมสี ใช้ใน แปด สัปดาห์ สัปดาห์ละ สี่ วัน วันละ รวมทั้งทั้งสิ้นนะคะก็จะ สามสิบหก ครั้ง สามสิบสอง กิจกรรมค่ะ สาม นะคะ เมื่อดำเนินการทดสอบครบ แปด สัปดาห์ ผู้วิจัยทำการทดสอบ กลุ่มตัวอย่างค่ะ และ สี่ นะคะทำคะแนนที่ได้จากการทดสอบไปทำวิเคราะห์ด้วยวิธี การทางสถิติ และการจัดกระทำและการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ สถิติที่ใช้ในการวิจัยข้อมูลก็จะมีดังนี้ค่ะ สถิติพื้นฐานก็ได้แก่คะแนนเฉลี่ยหาค่าความเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ สอง สถิติที่ใช้ในการหาคุณภาพของเครื่องมือ และ สาม นะคะ สถิติที่ใช้ทดสอบสมมติฐานค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ จงอธิบายกระบวนการคิดการจัดประสบการณ์ที่พัฒนาทักษะการคิด การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ กระบวนการคิดก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความจำสามารถแสดง การจำเบื้องต้นได้ สอง การจัดกลุ่มเดียวกับเรื่องเวลาช่องว่างจำนวนความคงที่ของมวลค่ะ สาม ตรรกะวิทยาและความมีเหตุผล แสดงความสามารถในการเข้าใจเกี่ยวกับการคิดค่ะ สี่ การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ สามารถเปรียบเทียบแยกแยะและประเมินสภาพต่างๆแก้ปัญหาได้ ห้า ความตั้งใจจดจ่อจดจ่อกับการทำกิจกรรมด้วยความตั้งใจ หก การคิดด้านคณิตศาสตร์ สามารถอ่านตัวเลขนับตัวเลขและรู้จำนวน เจ็ดนะคะ ความเข้าใจประสบปรากฏการณ์และวิธี หา แสวงหาข้อมูล ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ค่ะ แปด นะคะ ความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมรอบตัว ตระหนักถึงคุณลักษณะของครอบครัวและบทบาทของครอบครัวค่ะ และ เก้า นะคะ การรักษาสิ่งแวดล้อมและหลีกเลี่ยงมลภาวะค่ะ การจัดประสบการณ์ที่พัฒนาทักษะการคิดนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ส่งเสริมความกระตือรือร้นและความสนใจของเด็ก ให้โอกาสเด็กได้ค้นพบด้วยตนเองค่ะ สอง ส่งเสริมการริเริ่มใหม่ๆด้วยตนเอง คิดและทำอย่างฉับพลันค่ะ สาม นะคะ ส่งเสริมให้เด็กมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ สี่ ส่งเสริม การสร้างสรรค์และการคิดค้นสิ่งใหม่ๆค่ะ ห้า นะคะ ให้เด็กได้สะท้อนความคิด และตีความได้ หก ฝึกให้เด็กจำอย่างมีระบบค่ะ เจ็ด นะคะ ส่งเสริมการพัฒนาความคิด แปด ตรรกวิทยาและความ มีเหตุผลให้เด็กเล่นอย่างอิสระ เพื่อให้เกิดการค้นพบเหตุและผลจากการกระทำ และ เก้า นะคะ การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ให้เด็กได้ฝึกสังเกตความเหมือนความแตกต่างของสิ่งต่างๆรอบตัว ใช้คำถามปลายเปิดค่ะ หัวข้อที่สี่นะคะ ให้นักศึกษาเขียนแผนการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะการคิดนะคะ แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ สาระการเรียนรู้ สาม เป็นธรรมชาติรอบตัวเด็กในชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะ ประสบการณ์สอนในวันที่หนึ่งหน่วย หน่วยการเรียนรู้นะคะ เจ้านกน้อยค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์เรื่องที่อยู่ของนกน้อย ใช้เวลา ยี่สิบ นาที จัดประสบการณ์ในวันที่ แปด เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลานะคะ เก้าจุดสองศูนย์ ถึง เก้าจุดสี่ศูนย์ น ค่ะ สาระสำคัญนะคะ นกแต่ละชนิดมีแหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งหากินที่แตกต่างกัน นกมีหลายประเภทแต่ละประเภท ส่วนที่มีที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน เช่น นกบางชนิดอาศัยอยู่บริเวณ ลุ่มน้ำ อาศัยอยู่ในป่า อยู่ในทุ่งหญ้า อยู่ตามเมืองเป็นหลักค่ะ และมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีมาตรฐานที่สิบค่ะ มีความสามารถในการคิดที่เป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ ตัวบ่งชี้นะคะ สิบจุดหนึ่ง คือ มีความคิดรวบยอดในการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆค่ะ มาตรฐานที่ สิบสอง นะคะ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้และทักษะในการแสวงหาความรู้ที่เหมาะสมกับวัย ตัวบ่งชี้ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นะคะ สนใจเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ จุดประสงค์นะคะ หนึ่ง เด็กสามารถบอกแหล่งการเรียนรู้ของนกได้ สอง เด็กสามารถจับคู่ของนกและที่อยู่อาศัยได้ สาม เด็กมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมค่ะ สาระการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นสาระการเรียนรู้ เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวเด็ก เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งที่อยู่อาศัยของนก ประสบการณ์สำคัญนะคะ ก็จะมี ประสบการณ์ทั้งสี่ด้านคือพัฒนาด้านร่างกายนะคะ ส่งเสริมให้เด็กได้ใช้กล้ามเนื้อมือในการหยิบจับ การประสานสัมพันธ์ของมือกับตาค่ะ พัฒนาด้านอารมณ์จิตใจนะคะ ก็เป็นการกล้าแสดงออก แสดงออกอารมณ์ได้เหมาะสม พัฒนาการด้านสังคม ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้ แสดงความคิดเห็น และพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ เด็กก็จะเกิดความคิดรวบยอด เกิดทักษะการแก้ปัญหา กระบวนการจัดประสบการณ์นะคะ ก็จะมีอยู่สามขั้นตอน คือขั้นนำ ขั้นสอน และขั้นสรุป ขั้นนำก็จะเป็น หนึ่งนะคะ ครูร้องเพลงนกขมิ้นให้เด็กฟัง จากนั้นให้เด็กร้องตาม สอง เด็กและครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับเพลงนกขมิ้นนะคะ ขั้นสอนก็จะมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ครูนำบัตรภาพแหล่งที่อยู่อาศัยของนกมาให้เด็กดูพร้อมกับอธิบายให้เด็กฟังว่าอาอาศัยอยู่บริเวณใด สอง นะคะ ครูแจกบัตรภาพให้เด็กดู สาม เด็กและครูร่วมกันสนทนา นกในบัตรภาพค่ะ และขั้นสรุปนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ คือ หนึ่ง ครูสุ่มเด็กออกมา สองถึงสาม คนให้เด็กบอกแหล่งที่อยู่อาศัยของนกแต่ละชนิดให้เพื่อนๆฟัง สอง ครูครูใช้คำถามทบทวนความรู้ของเด็กดังนี้ค่ะ นกส่วนมากอย่างเช่นนะคะ นกส่วนมาก อา อาศัยอยู่ที่ใด เด็กก็จะตอบประมาณ คำตอบที่คาดว่าจะได้รับก็จะเป็นในป่าค่ะ สื่อหรือแหล่งการเรียนรู้ก็จะมี หนึ่ง เพลงนกขมิ้น สอง บัตรคำแหล่งที่อยู่ของนกค่ะ และหัวข้อที่ห้านะคะ ให้นักศึกษาออกแบบการประเมินพัฒนาการคิดของเด็กปฐมวัยมาสอง แบบประเมินค่ะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ สำหรับหัวข้อการจัดประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะการคิดสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ